ก็สวัสดีครับ เอ่อ ตัวนี้ พอดีต้องการจะแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เลยขอทำคลิปสั้นๆ ถ้าท่านใดที่ใช้ไอ้ Huawei Watch Fit นะครับ ตัวซีรีส์ Fit ของเขามัน ก็จะมี Fit หนึ่ง Fit สอง แล้วก็ Fit SE ที่ที่ออกมาล่าๆ ก็ คือก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเวลาที่ จะเอา ไอ้ตัว สายเปลี่ยนเนาะเพราะว่า ทุกทีที่ผมซื้อมาผมไม่เคยใช้สายของของของตัวเครื่องเลย <laughs> ก็คือจะซื้อสายมาเปลี่ยนตลอด แต่ทีเนี้ย มันดันมีปัญหา ก็คือตัวสายมันเนี่ยไม่รู้เอายังไงถึงจะเอาออกได้นะครับ แต่ในรูปนี้ผมเอาออกได้แล้ว ซึ่ง อ่าผม ไป ดูตาม คลิป ต่างชาติที่เขาทำไว้ ส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้วิธีแงะไอตัวพลาสติกสีดำๆตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะเออ แงะพลาสติกสีดำๆตัวเนี้ยออก อ่าที่ที่เห็นนะครับ ซึ่งไอวิธีการแงะเนี่ย มันก็จะต้องใช้ ของที่บางๆสอดเข้าไปในรูนี้ เดี๋ยว เนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูในกล้องนิดนึง นี่ครับก็คือเนี่ยตรงช่องตรงเนี้ย แล้วก็แงะตัวพลาสติกตัวเนี้ยที่ยึดเนี่ยออก อ่า แต่ทีนี้ ซึ่งไอของแบนๆที่แงะเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นใบคัตเตอร์หรืออะไรแต่ว่าถ้าเราซื้อสายของเขาเนี่ย เขาจะให้ไอตัวนี้มาด้วยครับคือให้ไอตัว ตัวอะไรนะนึกไม่ออกตัว อ่าตัวเปลี่ยนก็คือจะเป็นแผ่นเหล็ก แบนๆเล็กๆใส่เข้าไปแล้วก็แงะสามารถที่จะแงะไอตัวนี้ออกมาได้ แต่ผม เพิ่ง <laughs> คือเมื่อกี้ ผมแงะไปแล้วก็ทำให้อ่านาฬิกาตรงขอบตรงนี้เป็นรอยไปละเออแต่ทีเนี้ย <laughs> ผมมาเจอวิธีที่มันง่ายกว่าก็เลยขอ อ่าอัดคลิปไว้เดี๋ยวจะทำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยเผื่อใครที่ต้องการก็คือไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย เนี่ยครับคือตัวพลาสติกตัวนี้จริงๆมันกดได้นะพอกดปุ๊บเนี่ยมันมันก็จะทำ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะเออ กดปุ๊บตรงนี้ครับ เนี่ยไอตัวเหล็กตรงนี้มันก็จะเลื่อน พอเลื่อนปุ๊บเราก็ดึงมันออกได้เลย คือผมก็หลงผิดโง่อยู่ตั้งนานจนตัวเนี้ย เซ็งมากคือเพิ่งซื้อมาแทนของเก่าเมื่อวานแล้วมันก็เป็นรอยเพราะว่าจากจากการแงะนี่แหละเนี่ยจะเห็นว่าตัวพลาสติกผมก็ยังไม่ได้แกะออกนะอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะฮะ คือใส่อย่างนี้ กดปุ๊บเนี่ยมันจะมีสลักอยู่พอเรากดลงไปปุ๊บเนี่ยไอ้สลักตัวนี้มันจะเลื่อนพอเลื่อนปุ๊บเราก็ใส่สายกลับเข้าไปได้ เดี๋ยว เนี่ยครับ เนี่ยเราจะสังเกตว่ามันติดเข้าไปแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้พอเวลาจะเอาออกเนี่ย เราก็กดใหม่ กดปุ๊บ ดึงออก ง่ายมาก ไม่ต้องหาบ้าบอคอแตกอะไรมาทำเลย ทำให้เครื่องเป็น ทำให้บริเวณที่เป็นสายเนี่ยเป็นรอยด้วยซ้ำนะ แล้วถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสายใช่ไหมครับ ก็มันก็เป็นเรื่องง่ายๆ เพราะว่าสายส่วนมากที่เราซื้อเนี่ย มันก็จะผลิตในจีนนั่นแหละ คือตัวสายในจีนเนี่ยเขาเขาเวลาเข้ามาเขาก็จะมันก็จะเป็นสายปกติแหละ แต่ว่ามันจะเชื่อมกับไอตัว มันจะมีตัวเชื่อมมาตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง ไปเอาสายมาให้ดูฮะอ่ะตัวนี้ ตัวนี้คือคือสงสัยว่าทำไม Watch Fit สองนี่มันออกมาตั้งนานแล้วผมเพิ่งซื้อนะ จริงๆคือผมมีแล้วตัวหนึ่งคือใช้ก็ชอบแต่ว่า เนื่องด้วยตัวเองมีนาฬิกาหลายเรือน เลยไม่ได้เอามันมาใช้เท่าที่ควร แล้วทีนี้ไปไปมากลายเป็นเจอปัญหาก็คือแบตเสื่อมนะครับ คือแบตเสื่อมแบบไม่เก็บไฟอ่ะ คือถอดปุ๊บ ถอดปุ๊บ ดับ ถอดปุ๊บดับนะครับอ่ะตัวนี้คือเดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีที่ผมค้นพบนะเออพอเรากดปุ๊บ อย่างนี้เราก็ดึง อืม ได้เหมือนกัน เท่ากับว่าเราไม่ต้องไปสรรหาแงะไอ้นี่ออกละ ซึ่งตรงนี้คือคือถ้าใครทราบแล้ว ผมก็ขออภัยที่สอนจระเข้ว่ายน้ำนะครับ อ่ะ โอเค คือไอ้ตัวเนี้ยผมลองค้นข้อมูลดูละ เราสามารถที่จะไปเปลี่ยนแบตได้นะครับ ในไอในเว็บของหัวเว่ยเนี่ย มันขึ้นว่าราคาเปลี่ยนแบตจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะอันแล้วคือถ้าเราไปช่วง Service Day เนี่ย มันก็จะฟรีก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็บางทีที่ไปอาจจะมีส่วนลดเพิ่มเติมในในจุดนี้นะครับ ก็แต่คือก่อนหน้านี้ผมอะคือเนี่ยฮะเนี่ยถ้าถ้าเราดูนะ เราก็จะเห็นว่าสายเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยมันมันจะมาพร้อมมันจะมาพร้อมไอ้ตัวสีเงินเงินเนี่ย คือเวลาที่มันมาจริงๆนะฮะ มันก็จะเป็นสายปกตินี่แหละ เหมือนสายที่เราซื้อทั่วไป ยี่สิบสอง มิลเนี่ย เวลาใช้เนี่ยก็ให้มาเสียบกับไอ้ตัวนี้ คือเหมือนเขาทำตัวแปลงตัวนี้มาให้เพื่อนั่นก็ถือว่าฉลาดนะ เพราะเขาทำแค่ตัวนี้มาไอ้สายเก่าที่เขามี หรือว่าสายเก่าที่เรามีเนี่ย ทั้งหมดมันก็จะใช้กับไอ้นี่ได้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอทำคลิปเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษขึ้นด้วยเผื่อ นั่นแต่ถ้าตัวนี้ถ้ายังไงถ้าใครทราบแล้ว ผมก็ ขออภัยเนาะเพราะผมไม่ ผม search หาคลิปเนี่ยของคนไทยมันไม่เจออะ <laughs> เออหาของเมืองนอกเขาก็ใช้วิธีแต่งัดไอ้นี้ออกเออผมเพิ่งมาเจอว่าเออถ้าเรากดเนี่ยมันก็ดึงออกได้เหมือนกันแล้วแล้วมันไม่ทำให้ ตัวเครื่องเราเป็นรอยด้วยเพราะเราไม่ต้องไปนั่งงัดไอ้ตัวพลาสติกตัวนี้ออกมานะอ่าโอเคขอบคุณนะครับ อาจจะยาวนิดนึงก็ขอบสวัสดีครับ